ใช่ค่ะ 15 ซองค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้พากันหลงโลหลงโหลดมาทางพี้ซะเด้บาดเนี่ย
เราทำงานเราก่อน
มาอันทาง อยู่ไสพ่อนี่
บึงกุย
ศรีสุราษฎร์
อยู่ศรีสุราษฎร์
แม่น
ฮะ
โกสัมพีอันนี้เนี่ยเขาเรียกสะดืออีสาน
อยู่โก เนี่ยสะดืออีสาน
นี่ที่มองเห็นอยู่เนี่ย
เนี่ย
เออ
ป๊าด
นี่แหละ นี่แหละ
ผ่านไปผ่านมา ขี่รถไปขี่รถมา เหลียวเบิ่งว่าแต่โอ้ยหนองหยัง หนองหยัง บัดได้แต่มัน
เขาเรียกบึงกุย
สะดือ ฮะ
บึงกุย
สะพ่อแม่นข่อยมาข่อยงุ่มดังเลยวะ
เป็นหยัง
มันกุย
โอ้ ว่ามันย่างไก่
พากันมาหาซิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย มากับอีพ่อแหลม เอาอีพ่อแหลมสวัสดีพี่น้องเนี่ยทางช่องยายจื้นพาม่วน
คิดว่าดอกพี่น้อง คิดว่าสิได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่มื้อนี้เป็นคะนิ่งอยู่แม่นบ่
แต่ว่าบ่ทันได้จักโต
แต่ว่าดีแล้วค่ะมันเอา ขอโทษขออภัยพี่น้องถ่ายผิดทาง เออ บ่ จังซั่นตัว ตามปกติแม่ยายจื้นสิถ่ายทางขวาง
บ่
เออ มันเป็นจังซี่ มันสิได้ปลาบ่เจ้าว่า
โอ้ย แม่น
ฮะ คันตาบอดเป็นหยังคือขี้มูกออก
ที่ติดตามยายแหลมยายจื้น ขอบคุณค่ะ
แม็กกี้
พอกันแนวม่วนเนาะ
ตะกี้เนี่ย
แม็กกี้ อยากร้องแต่เพลงนี่บ่อยากเล่นดนตรี เฮาร้องเลย
เบิ่งติล่ะ ตากะบอดแล้วเด้ บ่เห็นหุ่งแล้วเด้พี่น้อง
นี่ได้อยากร้องเอาเองไหม
ฟังทางพี้เป็นไง ตาดีบ่
ใช่ล่ะ
นี่ตาดีบ่
อันนี้ก็ตาเขได้แต่นี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ พี่น้องก็ถามมาหลายว่าแม่ยายจื้นไปไขแข้วคือบ่เห็น คือโลนออกว่าซั่น เอามันเฒ่าละเนาะ จักสิให้เฮ็ดจังใด
บ่แม่นดอกพี่น้อง
เป็นหยังล่ะ
ถืกสากกะเบืออีตอม
มันเป็นจังซั่นตัว เออ
ถืกสากกะเบือแม่บักไอ้
อยากให้
เมื่อวานนี่ก็ลักมา เมียก็บ่เห็น
สิเห็น
เมียก็ไปหยัง ไปแห่กันหลอน
ไปแห่กัน บ่แม่นแห่กันหลอน มื้อนี้แห่กันหลอน
เด้
มื้อวาน
มื้อวานเริ่ม
มื้อวานนี่ไปแห่ดอกไม้ เออ งานบุญเดือน 4 เพิ่นทางบ้าน
มื้อนี้ได้แห่หยังมื้อ
มื้อนี้แห่กันหลอน
มื้อเทศน์
มื้อเทศน์มื้อเนี่ย
โอ้ เป็นตาม่วนแน่
โอ้ย ก็จังว่าข่อยหนีมานี่แล้ว ก็ยังว่าเสียดายบุญอยู่ เฮ็ดจังใดได้คิดฮอดอีพ่อจังได้มาหา เพิ่นยังว่าคิดฮอด คิดฮอดน้องนอนบ่อิ่มเต็มตา อันนี้คิดฮอดพ่อนั่นนะ
คิดฮอดองค์บิดา
นอนหลับ
นอนหลับเบิดมื้อ
ปลาเป็นตัวจังได๋ยังบ่เห็นเลยค่ะ
อดเอาพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้แล้วปลานั่น เดี๋ยวนี้กำลังลงเบ็ดกันพี่น้อง ผู้เบ็ดใส่ลายอยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า
คนเลี้ยงช้างพี่น้องเอ้ย
นั่งเฝ้าให้ก็คนป่วยได้เดี๋ยวนี้
คนเลี้ยงช้างมา
คนเลี้ยงช้างก็มาพุ้นน่ะ คนเลี้ยงช้างนั่งอยู่พุ้น
จ้า ขอบคุณ อุ้ย ยายจื้นนี่
จ้ะ
คนติดตามให้หลายคนแล้ว
จ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ช่องยายจื้นพาม่วน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนเลี้ยงช้าง มื้อนี้มาซิดเบ็ด เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วพะนะ โอ้ย ข้อยละเงือดไหล เขาว่า ไปจังใดมาจังใดว่าซั่น มาหาคนเลี้ยงช้าง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เซาเลี้ยงช้างแล้วแม่นบ่
แม่น
มาซิดเบ็ด เป็นหยังคือจังเซา
ช้างมันกินหลาย
ช้างมันกินหลายโพด โอ้ย ก็จังว่าพากัน มื้อนี้มันว่าง มีโอกาสได้มาทางอำเภอโกสุม
แม่นครับ
มาเข้ามาทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
แม่จื้นก็เลยว่ามันว่าง มื้อนี้เฮาไปหาซิดเบ็ดโตเว้ยว่าซั่น ก็เลยพากันมา เพิ่นว่าอีหยังก็สะบือ
สะดือ
สะดือ
สะดืออีสาน
สะดืออีสาน
แม่น
แต่ว่า
ผมก็ได้ยินเขาว่าจังซี่ แต่ผมบ่รู้ดอก
บ้านข่อยเอิ้นสะบือเด้
สะบือ
เอิ้นบ่คือกัน
คือว่าบ่คือ
เอ้า สะบือ ไสบือ สะดือ
สะดือ
นั่น จังซั่นแล้ว
แต่บ้านผมก็เรียกสะดือ
บ้านข่อยเอิ้นไสบือ
สะบือ
ไสบือ ใจกลาง หนองใจกลางของเมืองโกสุม
ครับ
พี่อะ พี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนเด้
อ่อนซ้อน
พุ้นน่ะ นั่งเฝ้าฮ้ายกว่าคนป่วยเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ได้ก็มา ก็ยังว่าอยากมา เฮ็ดจังใดได้ ความอยากเนาะ
แม่น
อยากแล้วบ่ได้กิน มันบ่แล้ว ต้องได้กินซะก่อนจังมา มาแล้วจักสิได้กินบ่ได้กิน เฝ้าอยู่นี่ล่ะบ่ทันค่ำ มื้อแลงก็สิได้มีโอกาสได้ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีก
แม่น
เป็นมื้อที่สอง
แม่น
แล้วก็ 21 อีก ยายจื้นบ่ไปไสดอก ป้วนเปี้ยนอยู่พี้จักสองสามมื้อก่อน
ครับ
มาหาพี่หาน้องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น ให้พี่น้องกดไลค์
ได้ข่าวว่าเปิดช่องแล้ว
เปิดช่องแล้ว ช่องแม่ยายจื้นกะยายจื้นพาม่วนเด้อ พิมพ์เข้าไป สิเห็นความเคลื่อนไหวอยู่บ่เซา
แม่นครับ
แม่ยายจื้น <coughs> มื้อแลงนี่ได้ยินว่าสิพากันเฮ็ดกับข้าว
แม่นครับ แม่น แม่น
พ่อครัวหัวเห็ด
หัวปลา
<laughs> พ่อครัวหัวปลา
ยายก็ได้
แต่ว่าอันนั้นพ่อครัวหัว มื้อแลงนี่ โตน้อยโตใหญ่ก็ซ่างแล้วว่า คันได้มาแล้วกูสิกินฮอดขี้ว่าซั่นได้ว่า <laughs> เพิ่นกำลังไลฟ์สดกันอยู่พุ้น อยู่ในพุ่มไม้พุ้น เพิ่นถามมาว่าตอดบ่ล่ะแม่ยายจื้นว่าซั่น สิตอดจังใด มันบ่มีแตนจักโตสิให้ตอด มันกินบ่ล่ะปลาว่าซั่น ก็สิกินตั๋วคันมันอยาก อดสาเอาพี่น้อง ก็คือว่าล่ะว่าคนเฮา ความต้องการ ความอยาก
ครับผม
เดี๋ยวนี้หูนี่จะฟังแต่บักกะลิงเท่านั้นเด้
แม่น
แม่ยายจื้นก็ฟัง บ่ได้ฟังได้ เหลียวเบิ่งแต่อันทุ่น
เหลียวเบิ่งแต่อันคันเบ็ดพุ้นเด้
เหลียวเบิ่งแต่ทุ่นมันสิหล่มปูดปูดบ่ เออ ปลากระบ่อนดีดีพุ้นน่ะ บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่กับปลาอีหยัง อยากเอาขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่
แม่นครับ
เออ สิไปหาอันพ่อใหญ่แหลมก่อนเด้อ
เอา จังใดก็ฝากนะครับผมฮะ ช่องยายจื้นพาม่วน
เออ ช่องของอันคนเลี้ยงช้างมีบ่
ไป ตอนนี้ยังบ่ทันได้
บ่ทันได้เปิดบ่
ครับผม ตอนนี้ก็ติดตามทางเฟซบุ๊กก่อนก็ได้ครับผมฮะ
เอา ถ้าติดตามไปเด้อพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ คนเลี้ยงช้างบัดนี้ มื้อนี้มาซีดเบ็ด มาคนเลี้ยงปลาเด้บัดนี้ เออ เป็นจังซั่นตั๊ว ป๊าด น้ำโจกนี่กินบ่ทันเบิดอยู่ เป็นจังได๋คือกินโดนแท้ น้ำขวดนี่ น้ำมัน
กินกับขนม
กับขนมบ่พ่อ
แม่น นี่ขนม
เออ
ขนมแฮงกินแฮงมันแหม
พี่น้องถามมาหลายเด้
ถามว่าจั่งใด
ข่อยไปอยู่ทางอุดรพุ้น แม่ใหญ่แหลมไปจังใดว่าซั่น
เออ
เออ โอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่ถืกหม่องเพิ่นละตั๊ว ไปอยู่เสียงอีสาน ไปอยู่ทางพุ้น เขาเจ้าสิว่ามาแต่ไสแม่นบ่ ถามนั่น แม่น มาแต่โกสุมแม่นบ่ บาดนี้มาอยู่กับหม่องนี่บ่หนีจักเทื่อ เป็นหยังคือจังได้อยู่โดนแท้โกสุมเนี่ย
ถืกหม่องเนาะ
หมู่หลายบ่
โอ้ย พี่น้องเนาะ เป็นจ่าก็มี เป็นหมู่ก็มี
มีแต่ผู้เรียนจบสูง
<laughs> จบปลายไม้
จบปลายยาง
จบปลายพุ่นแล้ว ปลายอยู่
แล้วเป็นจังได๋บัดนี้
ปลายสับสาไหม
คือบ่ไปอยู่นำหมู่ คือบ่อยู่ในบุง
บ่ค่อยถืกกันกับลูกกับหลาน
ลูกหลานมันดื้อบ่
โอ้ย โยนกล้วยไปตีกันเหมือนวันเหมือนวัน
ติดตาม
โอ้ย ดีอกดีใจพี่น้อง 10 ปีมื้อนี้ศาสตร์ได้งูขึ้นมาหาอีพ่อ พี่น้องเพิ่นก็ถามหลายอยู่ดอก ถามทางเฟซว่าแม่ใหญ่จื้นสิได้มาหาแม่ใหญ่แหลมบ่ สิได้เข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่
มอละพี่น้อง
มอแล้ว มอแล้วพี่น้อง เออ
กำลัง
ขอเวลา ขอเวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ฮะ แล้วคนก็ว่าคือเว้ายากแท้
กำลัง
คือบ่ตัดสินใจสิมา คือบ่ตัดสินใจว่ามาอยู่โลดว่าซั่น เอา ถือว่ามาบอกพี่บอกน้องทางยูทูบช่องยายจื้นพาม่วน แล้วก็แม่ใหญ่แหลม ช่อง
เว้าจนเมื่อยนั่นแหละ
เราจำช่องเจ้าของได้บ่นะ
แม่ใหญ่แหลมช่องหยังก็ช่องเจ้า
ยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียลเนี่ย
บอกไม่ดู
ยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียล ศพมันปีนไหม
ยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียล เออ ยายแหลมลำเพลินออฟฟิเชียล
ขึ้นเขาก็สอน
เออ เราเว้าภาษาอังกฤษ เราเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดตั๊ว
คุณแผนก็สอน
แต่ว่า
ว่าหยัง
อุ่นหนาฝาคั่ง
นางอุ่นหนาฝาคั่ง
แม่ใหญ่จื้นมาหาแม่ใหญ่แหลม แล้วก็ อีกบางเทื่อทิพย์ก็อาจสิไปหาพ่อใหญ่ชะลี ไปถามข่าวถามคราว ออกจากกันมา 2 ปีแล้วเป็นจั่งใด กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าสิไปหาพ่อใหญ่ยงคือสิไปบ่ได้ดอก เนาะ
เออ
ยมทูตเพิ่นบ่ทันได้เซ็นผ่านแหม อยู่หน้าประตูโขงนั่นแหม จำได้บ่ เฮาไปงวดหนึ่ง ผมไป 2 ชั่วโมงเนาะ ไปฮอดเนาะ ยมทูตว่ามาหาสิแตกหยังพะนะ
2 ชั่วโมงบ่
โอ้ย 2 ชั่วโมงเกือบ 3 พู้นแล้ว
แม่มึงเจ็บลวงตัว
นี่แล้วเนี่ย ย้อนอันเนี้ย เนี่ย
เออ
เออ เนี่ย
เนี่ย
ย้อนอันที่เข็บใหญ่อยู่ท้องนี่ล่ะ
เออ
เออ ก็จั่งได้ไป ไปแล้วก็เพิ่นบ่เซ็นฮับ เพิ่นว่ายังบ่ทัน ยังบ่ทันได้มาอยู่ว่าซั่น ยังบ่ทัน อย่าฟ้าวมาเถาะว่าซั่น เออ ก็เลยได้กลับมา กลับมาแล้วก็เลยบ่ได้ไปหาพี่หาน้อง อยู่บ้านอยู่ซอง บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ยามฮอดหน้าฝนก็ไปหาซีดเบ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำลูกนำหลาน แต่ว่าเขาบ่ให้ไปเฮ็ดดอก
ยายจื้นเพิ่นถามเจ้าว่าไลฟ์สดหรือถ่ายคลิป
อันนี้ถ่ายคลิป
เขาถ่ายคลิปค่ะ
จ้า เพราะว่าอันเน็ตอันบ่ค่อยดีนะ รายได้บ่ดีก็เอาเดือนละ 100 เห็นไหม
เอฟซีสาวน้อยติดตามให้ยายแหลม โอ้ย ให้ยายจื้นได้บักหลายว่ะ
ยินว่า
กดติดตามได้บักหลาย
โอ้
จักหน่อยคือสิได้ยายแหลม โอ้ ยายจื้นลำเพลินออฟฟิเชียล
ยายแหลม พอจะข่อยเข้าไปสัญญาณของข่อยเนาะ เดือนละ 150 149 บาทแหม เขาว่าแม่นล้อจักรยาน
แพง
หมุนลุยลุย <laughs> สิได้เพิ่มใหม่อยู่ดอกพี่น้อง เอาโปรใหม่อยู่ดอก เดี๋ยวนี้ใช้โปรนี่ไปซะก่อน คันมีรายได้ดีกว่านี้ก็คือสิได้โปรใหม่อยู่ดอก
โปรอัดดัง
เอาโปรซ่าๆ ไปซะก่อน
โปรอัดดัง
เออ
ปีแล้วก็สิต่อกำปั้นอีก อัดดังหายใจก็บ่
แล้วมันก็ไม่ใช่จื้นเจ้าหัวคักหลาย มันเห็นแต่แข้วว่องว่าซั่น เอ้า คนเฮาเนาะ เออ สิ่งที่มันอยู่ในร่างกายของเฮา
เขาบ่เอิ้นแข้วว่องเนี่ย
เขาเอิ้นหยัง
คนไทยเขาเอิ้นฟันหลอเนี่ย
บอกยายจื้นพาไปยามพ่อใหญ่คำตันแนว
พ่อใหญ่คำตันต้องไปจูดอ้อยนำตั๊ว
หน้าที่เพื่อบ่แม่นบ่เขาจูดอ้อย
เออ หน้านี่แหละ
บอกเขาสิเนาะ
เออ ไปตั๊ว
เออ วันที่หยังล่ะ เล่าเป็นปีไก่
สบาย
ก่อนปีนั้นนะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
ผู้เราไปก็ไปก่อนโลด
หลายปีแล้วเนาะ
เออ ผู้ไทเฮาบ่ทันได้ไปง่ายดอก
น่าสิเป็นกำหนู
ให้ความสุขกับพี่น้องป้องปายอยู่จังซี่ล่ะ แม่นบ่ ทุกสารทิศ พี่น้องอยากได้แม่ยายจื้นไปซอยการซอยงาน หรือว่าแม่ยายจื้น ยายแหลมจังซี่ เอามาเป็นคู่กันแหน่ ก็โทรมาก็ได้
เอิ้นแหน่ เอิ้นแหน่ เอิ้นไป
082 850
กำลังว่างเลย
เออ 0828505759 เด้อ โทรมา โทรมา ช่วงนี้กำลังว่าง เฮ็ดน้อยๆ ร้องอยู่เตียง ร้องอยู่เดิ่นก็ได้เนาะ ยายแหลมเนาะ
เออ แล้วแต่พิจารณาดอกค่าน้ำมูกน้ำมัน
เออ เป็นงาน เป็นงานบวช หรือว่าสิเป็นงานสังสรรค์กันจักนิดจักหน่อย
งานทำบุญแจกข้าวจ้อๆ นะ
งานผาสาทจังซี้
งานผาสาท
ไปได้เบิด
งานเจ็บดูก เออ บ้านกัน ทำบุญพร้อม
แม่น จังซี้ คนซุมื้อเขาเฮ็ดบุญนี่เขา
เฮ็ดบุญพร้อม เฮ็ดให้มันแล้ว
คันเสียชีวิตไปก็เฮ็ดบุญพร้อมงานปราสาทเลย
บ่คือแต่เก่าแต่ก่อนเนี่ย โบราณ
ถ้าบ่ได้ตัวสมัยมัน คือฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว แต่ว่าก็บ่แล้วดอกว่า เว้าพื้นว่าบุญคุณเนาะ ยามใดก็คือเก่า เฮ็ดได้อีกคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แม่ใหญ่จื้นกับแม่ใหญ่แหลมก็อยู่จังซี่ล่ะ อย่าฟ้าวว่าเด้อ ตราบใดยังมีชีวิตอยู่ ตื้นกับแหลมไม่ตายเนาะ
บ่แล้ว
เออ เอา คลิปมาหาปลา เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมื้อแลง หรือว่ามีโอกาสสิเอาคลิปพ่อครัว
พ่อแล้วบ่เด่น
พ่อครัวหัวลิง
ฮะ
ฮะ พ่อครัวหัวลิง
แค่นี้ว่าพ่อครัวหัวลิง
เอากันนี่เด้ เจ้าเป็นพ่อครัว
พ่อครัวหัวลิง
หัวกระต่ายบ่
เขาว่าพ่อครัวหัวยุง
พ่อครัวหัวยุงบ่
เออ
เดี๋ยวจังเบิ่งคลิป เฮ็ดกับข้าวมื้อแลงก็สิได้ไปสนเสเฮฮากันในช่วงแลง แล้วก็สิได้ออก
แต่ว่าปลาที่พี่น้องเฮ็ดได้ สิได้ซื้อเอาบ่
ว่ามื้อแลงก็สิได้อันออกช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าอีกตัว
บ่ออกนี่ก็ออกพุ้นแล้ว สองสามหมอพุ้นแล้ว
มันบ่ได้ยากเด้พี่น้อง ก็ได้มาแล้ว มันอยู่คือเก่าหั่นล่ะ เห็นคือเก่าหั่นล่ะ เอา
อยู่วันที่ 21 เธอก็จะกลับมาอีก
เออ พี่น้อง เพราะว่า 20 ก็มีงานอยู่ในคอน อยู่ทางบ้านทมพุ้นล่ะ แล้วก็ 21
ก็บ่ไกลเนาะ
ก็สิกลับมา
บ้านทมกับบ้านกู กับบ้านแพงก็บ่ไกลกัน
จ้า แล้วก็
บ้านนี้มันคันสิกลับเมือบ้านก็กระเทิน
เออ แล้วบัดนี้ก็สิ
ก็เลยนอนยำกันนี่ล่ะ
เออ สิได้ไปเสลภูมิเด้ เออ ไป
เออ ยี่หยัง ยี่หยังเสลภูมิ 20
20 22
โอ้ อ่ะ พอดีตัว
เออ 22 ไปเสลภูมิจ้า แล้วก็จังสิได้โง่คืนบ้าน โง่คืนบ้านจักประมาณจัก 4-5 มื้อ เออ 4-5 มื้อ แม่นบ่ จัก 4-5 มื้อ แล้วก็
สี่ห้าเป็นเก้า
4-5 มื้อเป็นเก้า
ยังไม่ได้จัก
แม่นบ่
แม่นแล้ว
ห้วย ยายจื้นก็ตกเลขคือกันเด้
เอาจัก 2-3 มื้อซะ
2-3 มื้อเป็นห้าเนาะ เออ นั่น แม่นอีหลี เออ เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้ยินข่าวดี เอา สุขีมั่น ให้พี่น้อง
เสมอมันเมียเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์แก่ติ
<laughs> คันบ่อยากให้ลูกแพ้ ให้เซาแหย่เซาแทง แล้วก็สุขีมั่น เสมอมัน
3,000 กว่าคนครับ
เครือหยัง เครือหยัง
เสมอมันเสียใหม่
เออ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้อย่าสมี
บ่ ฮะ แค่หยังก่อน
เครือใหม่
เขาไถ
เครือเก่ามาบ่ได้
โอ้ เขาไถ สุขีมั่นเสมอมันเสียใหม่
เครือเก่ามาบ่ได้
เขาไถ
ไถคนปลูกยาง เออ ปลูกอ้อยแน่ซุมื้อนี้ เอาให้พี่น้องมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ยายจื้นเด้อ ช่องยายจื้นพาม่วน กับแม่ยายแหลม ยายแหลมลำเพลิน
ออฟฟิเชียล
อ่ะ โชคดีมีความสุขจ้า
ทำดีได้ ทำดีได้